ครับ กอล์ฟวิถีคนบ้านนอกครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งแปลงหญ้าครับผม แปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงควายครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับผม หลังคอกหมูนะครับ ของกอล์ฟคนเลี้ยงงัวนะครับ กล้วยนะครับ กล้วยกำลังปลูกไว้ เพิ่งจะปลูกครับผม ตอนฝนลงนี่นะครับ นี่ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศหลังคอกหมูครับผม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นคอกหมูน้อยๆ ครับ มีแม่พันธุ์สามตัวแล้วก็หมูขุนครับ เดี๋ยวมีเวลาสิถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้าครับผม อันนี้เป็นแปลงหญ้าสำหรับเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ของกอล์ฟวิถีบ้านนอกนะครับ อันนี้จะเป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าหลงนะครับ หญ้าหลงซูเปอร์แม็กนะครับ ตัดไปแล้วครับ สองเทื่อครับผม นี่ก็นี่กำลังขึ้นครับผม จากการที่มันเขียวแบบนี้ก็คือได้น้ำขี้หมูนะครับ จากที่ผมเฮ็ดคลองไส้ไก่นะครับ ระบายออกมาตรงนี้นะครับ ระบายคลองไส้ไก่ออกมา ให้น้ำมันล้นออกมาทางนี้ครับ จะเป็นหญ้าให้มันได้หญ้างามๆ ครับ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีหรอกพี่น้อง อาศัยขี้หมูเอาพี่น้อง อันนี้ก็ครับ พอได้ตัดให้งัวให้ควายนะพี่น้องเนาะ นะครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับผม ข้างพุ้นก็จะเป็นนาข้าวครับ แล้วก็สิเป็นคลองไส้ไก่ ผมปลูกกล้วย แล้วก็ปลูกบักม่วงนะครับ ปลูกบักม่วง ปลูกกล้วยไว้ บักพร้าวแน่ครับ พร้าวน้ำหอมครับ มันยังบ่ทันเป็นผลผลิตดอกพี่น้อง ก็กำลังเฮ็ดครับผม ก็เฮ็ดอยู่สองคนนะครับ กับแม่น้องกวางนะครับผม อาทิตยาฟาร์มนะครับ ชื่อฟาร์มนะครับ ก็มีงัว มีควาย มีหมูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหญ้าหลงนะครับ ไว้สำหรับเฮ็ดเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ไปขยายอีกแปลงหนึ่งครับผม หลังจากเกี่ยวข้าวแล้ว ผมจะไปขยายครับ สิไปขยายฝั่งทางพุ้นนะครับ ฝั่งนานะครับ สิเพิ่มอีกแปลงหนึ่งครับ นี่นะครับ บรรยากาศหญ้าหลง เขาเอิ้นหญ้าหลงซูเปอร์แม็กครับ ผมก็ได้ท่อนพันธุ์มาจากเพิ่นครับ แบ่งเพิ่นมานะครับ มาปลูก ก็เพิ่งจะปลูกนะครับ ปลูกตอนก่อนฝนลงอะครับ ปลูกใส่น้ำสปริงเกิลพวกนี้นะครับ ปลูก พอได้ฝนก็งามครับ ตัดสองเทื่อแล้วครับผม นี่เทื่อที่สามครับ ก็กำลังจะตัดครับ ให้น้ำมันลดจักหน่อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันมีน้ำอยู่ เป็นน้ำขี้หมูที่ไหลมาแหละครับ เป็นน้ำไหลมา มันก็มีน้ำแฉะๆ อยู่ ก็เลยบ่ได้ตัดครับ หญ้าพวกนี้เป็นหญ้าที่มักน้ำครับ เป็นได้น้ำก็บ่ตายพี่น้อง ก็น้ำท่วมมาก ตอนว่าหันน้ำท่วมมาฝนดีก็บ่ตายครับ ก็มีแต่งามนะครับ ถ้ามันขยายพันธุ์ขึ้น ถ้ามันต่อขึ้นต่อสูงขึ้น มันสิเป็นแบบนี้ครับผมนี่นะครับพี่น้อง มันสิเป็นท่อนยาวๆ แบบนี้เลยครับนี่ เป็นลำจังซี่เลยครับ ให้งัวให้ควายนี่มันกินอิ่มครับ กินตัดบ่หลายก็ได้หลายครับพี่น้อง มันเป็นท่อนที่ยาวเนาะพี่น้อง มันยืดขึ้นตะพึดตะพือครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งแพงโกลานะครับ ที่ผมปลูกไว้ครับผม เป็นหญ้าแพงโกลาครับ ที่ปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ หญ้าแพงโกลานี่ครับ เป็นแปลงประมาณ 2 งานนะครับ ปลูกไว้ ก็ได้ตัดแล้วครับ ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วครับนี่ ปลูกก่อนหญ้าหลงครับ เป็นแปลงต้นแบบที่ผมปลูกไว้ หญ้าแพงโกลาสิได้น้ำขี้หมูนี่ครับ จากคลองไส้ไก่ที่ผมเอาน้ำขี้หมูออกมาให้เป็นคลองไส้ไก่มาจากปู้นครับ จากฟาร์มหมูพุ้นล่ะ ให้เป็นคลองไส้ไก่มานี่ครับ แล้วก็สิมาระบายอยู่หม่องนี้ครับผม นี่ มาระบายถ้าน้ำมันล้นออก มันก็สิระบายจากตรงนี้มาท่อนี่ครับ ระบายลงไปหญ้าแพงโกลานี่ครับ บ่ได้ระบายเทื่อหลายครับ คือน้ำล้นหม่องหั้นก็ระบายลงไปครับ นี่ผมก็ตัดแน่แล้วครับ แพงโกลาเป็นหญ้าที่บ่ค่อยมักน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดว่าหญ้าแพงโกลามักน้ำนี่ บ่แม่นครับ ถ้ามีน้ำหลายๆ จักหน่อยนี่เป็นอยากเหี่ยวอยากแห้งอยากตายไปครับ ต้องเป็นน้ำแบบซุ่มๆ ซื่อๆ ครับ บ่ต้องไปขังมันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าขังมันตายโลด อันนี้ก็เป็นหญ้าแนวอื่นเกิดแซมแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแพงโกลานะครับ นี่ฝั่งนี้กำลังขึ้น ก็ได้ตัดหลายเทื่อแล้วครับ ช่วงนี้ฝนดีพี่น้อง น้ำมันก็เลยท่วมจักหน่อยแล้วก็หญ้าแนวอื่นมันขึ้นแซมครับ นี่แหละครับ น้ำมันสิระบายมาจากทางนี้แหละครับ มันล้นออกมากับเข้าท่อนี่ ลงหญ้าแพงโกลาผม นี่เป็นหญ้า อันนี้ก็เป็นหญ้าหลงคือกันนะครับ งามคักครับพี่น้องนี่ หม่องนี้บ่ทันได้ตัดเด้ครับผม แปลงนี้ อันนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งครับ บ่ทันตัด แปลงทางพุ้นตัดแล้วครับผม ก็นี่ก็คือวิถีของคนบ้านนอกครับ กับคนเลี้ยงวัวครับผม เป็นบรรยากาศหลังคอกหมูครับผมนี่ นี่งามๆ ครับ นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกอล์ฟคนเลี้ยงวัวนะครับ ผมขอบคุณอย่างสูงครับผม มีหยังแนะนำกันก็แนะนำได้เลยครับเด้อ ขอบคุณครับผม